ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามอัปเดตพายุไต้ฝุ่นโคโตะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางคาดว่าจะเหนี่ยวนำอมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยจนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนหลังจากนั้นอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นความชื้นจากลมฝ่ายตะวันออกจะพัดเข้าปกคลุมประเทศไทยแนวโน้มสภาพอากาศของประเทศไทยจะมีการแปรปรวนอุณหภูมิจะสูงขึ้นและมีความชื้นเข้ามาปกคลุมจะมีฝนฟ้าคะนองรายละเอียดจะเป็นเช่นไรติดตามได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง แจ้งเตือน เลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ อัปเดตสภาพอากาศในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับในวันนี้อากาศยังคงหนาวเย็นที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมีลมพัดแรงโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรกด้านรับลมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีอากาศหนาวเย็นมากกว่าภาคอื่นๆเป็นหนาวลมพร้อมกับมีมวลอากาศเย็นไอโซบาที่ หนึ่งพันสิบหก ถึง หนึ่งพันยี่สิบ พัดผ่านที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนบนด้วยจึงทำให้ช่วงเช้าวันนี้มีอากาศหนาวเย็นประกอบกับมีลมพัดแรงยิ่งหนาวไปใหญ่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะสำหรับ เอฟ ซี ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นสบายตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมเป็นต้นไปบริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะเริ่มสูงขึ้นอีก สามถึงห้า องศาเซลเซียสจากเดิมช่วงเช้าประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียสจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่ถึงสิบหก องศาเซลเซียสช่วงเช้าเช้าเนื่องจากมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะเริ่มอ่อนกำลังลงเมื่อพายุเคลื่อนขึ้นฝั่งพายุจะเหนี่ยวนำอมวลอากาศเย็นลงมาปกคลุมประเทศไทยในช่วงระยะนี้เพราะพายุยังเคลื่อนอยู่ในทะเลจีนใต้ตอนกลางเมื่อเคลื่อนขึ้นฝั่งแล้วมวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลง ลักษณะอากาศของแต่ละภาคในวันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนมีดังต่อไปนี้ค่ะบริเวณภาคเหนืออากาศจะหนาวมีลมพัดแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสเช้าวันนี้อุณหภูมิเป็นตัวเลขตัวเดียวต่ำสุดคือ เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียสหนาวสั่นบริเวณตอนบนของภาคเหนืออุณหภูมิสูงสุดช่วงกลางวันประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสบนยอดดอยอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดและเกิดน้ำค้างแข็งบางแห่งด้วยอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ สามถึงแปด องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอย ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อได้รับอิทธิพลจากลมพัดแรงทั้งหนาวทั้งลมทำให้อุณหภูมิลดลงในวันนี้ที่ภาคเหนือ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศจะหนาวมีลมพัดแรงอุณหภูมิลดลงอีก สามถึงห้า องศาเซลเซียส เพราะเป็นด่านแรกที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุม ช่วงเช้าอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส บนยอดภูอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ห้าถึงสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีกำลังแรงมากๆสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนาวทั้งลมหนาวทั้งฟ้าค่ะ บริเวณภาคกลางอากาศจะเย็นในช่วงเช้า และมีอากาศหนาวบางแห่งมีลมพัดแรง อุณหภูมิลดลงได้อีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าบริเวณภาคกลางอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนช่วงกลางวันอุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นมีลมพัดแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส และสูงสุดประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ สอง เมตร คลื่นลมเข้าสู่เกณฑ์ปกติ ทั้งบริเวณภาคตะวันออกและภาคใต้ทั้งสองฝั่ง ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ตอนบนของภาคอากาศจะเย็นอุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส ส่วนตอนล่างของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดสงขลาปัตตานียะลา และนราธิวาส ซึ่งในขณะนี้ฝนก็เริ่มบางเบาลง ปริมาณน้ำที่ไหลท่วมคลี่คลายแล้ว อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ช่วงกลางวันสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ สอง เมตร และบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าคะนองประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่ ได้แก่จังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดด้วยความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองอาจมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศเย็นมีลมพัดแรง อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็วประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หนาวเย็นลงอีกระดับหนึ่งค่ะ ตัวเลขตัวเดียวคือ เก้า องศาเซลเซียสที่ภาคเหนือดูแลสุขภาพกันด้วย ช่วงนี้อากาศค่อนข้างแปรปรวน ช่วงนี้อากาศหนาวจัด ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึง สามสิบ พฤศจิกายน หลังจากนั้นในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมเป็นต้นไป คาดว่ายาวไปจนถึงประมาณวันที่ แปด ธันวาคม อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น และมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลง ความชื้นจะถูกเหนี่ยวนำจากลมฝ่ายตะวันออก จากมหาสมุทรแปซิฟิก พัดเข้าสู่ทะเลจีนใต้และอ่าวไทย ประเทศไทยมีร้อนชื้นเกิดขึ้น หลังวันที่ หนึ่ง ธันวาคมเป็นต้นไป คาดว่าจะมีฝนโปรยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมไปจนถึงประมาณวันที่ เจ็ด ธันวาคมค่ะ ติดตามลมระดับบนสูงจากภาคพื้นดินขึ้นไป ห้าพันห้าร้อย เมตร หรือ ห้า กิโลเมตรครึ่ง ศูนย์กลางของลมพัดตามเข็มนาฬิกาจะอยู่ที่เมียนมา เมืองเนปิดอร์ บริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะได้รับอิทธิพลจากลมระดับบน พัดพาความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัย จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทย จนถึงภาคกลาง ภาคตะวันออก ทำให้บริเวณตอนบนของไทยมีอากาศเย็นมีลมพัดแรง ส่วนลมพัดทวนเข็มนาฬิกาคือพายุที่เกิดขึ้นพายุโคโตะ เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลาง คาดว่าลักษณะของอากาศของประเทศไทยนั้น จะมีทั้งลมหนาวและความชื้น ความชื้นจะถูกเหนี่ยวนำไปเลี้ยงพายุโคโตะ บริเวณภาคใต้วันนี้จึงมีลมพัดทวนเข็มนาฬิกาเกิดขึ้นบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ลักษณะของลมจะประกอบไปด้วยหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งเป็นลมพัดทวนเข็มนาฬิกา ทำให้ภาคใต้ตอนล่างวันนี้ตั้งแต่สงขลาจนถึงนราธิวาส มีลมพัดแรงพร้อมกับอาจมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงค่ำของวันที่ ยี่สิบแปด ส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือลมระดับบน บ่งบอกว่าเป็นลมพัดตามเข็มนาฬิกา ทำให้เหนี่ยวนำเอาความหนาวเย็นจากแผ่นดินลงมาปกคลุมประเทศไทย อากาศจมตัวเป็นอากาศหนักอากาศแห้ง โอกาสเกิดฝนจึงมีน้อยในระยะนี้วันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึงประมาณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ยังมีมวลอากาศเย็นจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดพาลงมา ส่วนความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ได้อ่อนกำลังลงในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน โดยจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นในบริเวณประเทศไทยเพราะลิ่มความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลงจนถึงวันที่ สาม ธันวาคมส่วนลมระดับฐานเมฆสูงจากภาคพื้นดิน เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร วันนี้เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือพื้นที่ใดเป็นสีม่วง บริเวณดังกล่าวจะมีลมพัดแรง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรก ลมพัดเข้าปกคลุมในจังหวัดอุดรธานีจะมีลมแรง มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ ยโสธร ร้อยเอ็ด ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ และชัยภูมิ ลมจะพัดแรง อากาศจะหนาวเย็นในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ส่วนภาคเหนือนั้นจะมีลมพัดแรงบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์และด้านหน้าเทือกเขาคือจังหวัดตาก ส่วนพื้นที่อื่นๆตั้งแต่ภาคเหนือตอนบนจะมีลมพัดอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง ภาคกลางจะมีลมพัดแรงปกคลุมที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี ส่วนใกล้กับแนวชายฝั่งนั้นจะมีลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุม คือราชบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ภาคตะวันออกลมพัดแรงในช่วงเช้า อยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ส่วนระยอง จันทบุรี และตราดจะมีลมพัดแรงบางพื้นที่ค่ะ ลักษณะของลมระดับฐานเมฆจะเป็นตัวบ่งบอกว่าอากาศหนาวเย็นลมพัดแรง คือลมพัดจากตอนบนของประเทศไทยเข้าสู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนด่านแรก มวลอากาศเย็นนี้จะทำให้เกิดอากาศหนาวเย็นพร้อมกับมีลมพัดแรง อุณหภูมิจึงลดลงมากในวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ไปจนถึงประมาณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หลังจากนั้นในช่วงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง และลมตะวันออกเฉียงเหนือจะกลับมาพัดแรงอีกครั้งหลังวันที่ สาม ธันวาคมเป็นต้นไป เตรียมรับมือพี่น้องบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศหนาวเย็นจะกลับมาใหม่อีกรอบค่ะส่วนในช่วงนี้ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีอากาศหนาวเย็นวันที่ หนึ่ง ไปจนถึงวันที่ ห้า อากาศอบอุ่นขึ้น ส่วนวันที่ หก เป็นต้นไป จะมีอุณหภูมิลดลงอีกครั้งค่ะ อัปเดตเส้นทางของพายุโคโตะในวันนี้ ศูนย์กลางของพายุยังมีความเร็วเป็นพายุโซนร้อน มีความเร็วอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า ความเร็วของลมอยู่ที่ เก้าสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ศูนย์กลางของพายุในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเข้าเรียบชายฝั่งประเทศเวียดนามในช่วงประมาณวันที่ หนึ่งถึงสอง ธันวาคม อ่อนกำลังลงเหลือเพียง หกสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง เทียบเท่ากับพายุดีเปรสชัน พายุนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งและสลายตัวในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน บริเวณประเทศไทยอาจได้รับความชื้นจากด้านหน้าของพายุเล็กน้อย เป็นฝนโปรยเกิดขึ้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนด่านแรก มวลอากาศเย็นกำลังแรงจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมระลอกใหม่ หลังจากที่พายุอ่อนกำลังลงแล้วและสลายตัว วันที่ หนึ่ง ธันวาคมจนถึงวันที่ สี่ ธันวาคม มีโอกาสเกิดฝนได้บางแห่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางช่วงประมาณวันที่ หนึ่งถึงสี่ ธันวาคม อาจมีฝนได้เล็กน้อยที่จังหวัดสระบุรี ลพบุรี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรี เตรียมรับมือกันด้วยค่ะ ฝนอาจตกได้ในช่วงที่พายุเคลื่อนขึ้นฝั่ง บริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคเหนือเมื่อพายุเคลื่อนขึ้นฝั่งแล้ว ปริมาณฝนบริเวณภาคเหนือแทบจะไม่มีเลยค่ะ อากาศหนาวเย็นยังคงปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพกันด้วยช่วงนี้อากาศค่อนข้างหนาวและลมพัดค่อนข้างแรง บริเวณภาคใต้ปริมาณฝนยังคงตกได้เป็นฝนตกหนักบางพื้นที่ในวันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเช่นในจังหวัดนราธิวาส อำเภอเมือง อำเภอตากใบ สุไหงโกลก สุไหงปาดี อำเภอแว้ง อำเภอสุขิรินทร์ อำเภอจะแนะ ปริมาณฝนบริเวณภาคใต้อาจตกหนักบางพื้นที่เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศมาเลเซียจึงทำให้ด้านรัศมีของหย่อมความกดอากาศต่ำทำให้ภาคใต้คือยะลานราธิวาสปัตตานีมีฝนปรอยเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าวค่ะ มวลอากาศเย็นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบแปด ถึง หนึ่งพันยี่สิบ เป็นตัวชี้วัดว่าบริเวณใดจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัดที่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศหนาวจัดตั้งแต่เชียงราย น่าน พะเยา เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศหนาวจัดอยู่ที่บึงกาฬ นครพนม สกลนคร ตอนล่างอากาศยังอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นสบายสำหรับมวลอากาศเย็นที่มีกำลังอ่อนจนถึงปานกลางปกคลุมที่ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และภาคใต้ตอนบน รวมทั้งภาคตะวันออกด้วย ปริมาณฝนบริเวณภาคใต้จะเริ่มลดลงในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ไปจนถึงประมาณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปริมาณฝนอาจกลับมาตกใหม่อีกครั้ง เนื่องจากพายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง ธันวาคม หลังจากนั้นในวันที่ สี่ ธันวาคมเป็นต้นไปมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนถึงปานกลางจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยอีกครั้ง อากาศจะหนาวเย็นกลับมาอีกรอบค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าววันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ